ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเติมไว การันตีผู้ใช้กว่า สองแสน คน เปิดมานานกว่า หก ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมปริซึมของ Seven Knights เข้าไปได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gastopup ที เอช ดอท คอม อย่าลืมใส่โค้ด NoteSecret เพื่อรับส่วนลดกันด้วยนะ คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp สวัสดีครับอยู่กับผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมวันนี้ก็มาลงหอคอยกันต่อนะครับ ที่ชั้น สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ โอเค ตอนนี้ผมลงถึงชั้น สามร้อย แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยว S มันจะปรับพอดีเนาะ ก็เลยรอไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะเดี๋ยว S จะปรับจะได้ลงแบบว่า S มันปรับแล้วทีเดียวไปเลยนะครับ มันจะเก่งไม่เก่งก็ช่างมันแล้วกันนะ คือรอให้มันปรับก่อนแล้วค่อยลงดีกว่านะครับ มันเป็นคอนเทนต์ระยะยาวเนาะสำหรับชั้น สามร้อย นะครับ โอเค มาดูที่ชั้น สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เป้าหมายของเราดีกว่านะครับผม ชั้น สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับเขาจะมีวาเนสซ่า มีเพลตันนะครับ มีเดซี่ อ่า มีชันเชลเลอร์นะครับ แล้วก็มีออลลี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีเดซี่นะครับ เราจะไม่สามารถใช้วาเนสซ่าเนี่ยทำให้เขาแข็งเป็นหินได้นะครับ แถมเขามีออลลี่นะครับ ที่ไว้คอยล้าง buff แล้วก็ อ่า ลดพลังป้องกันเราด้วยนะครับ แถมขจัด buff เราด้วย ขจัดล้าง buff ขจัด buff เรา ขจัด buff ของทีมเขาเองนะครับผม แล้วก็มี เอ่อ ลดพลังป้องกันเรานะครับ แล้วก็มี heal นิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็มีชันเชลเลอร์นะครับ ที่ทำให้เราตี มีโอกาสทำให้เราตีไม่โดนนะครับ แถมชันเชลเลอร์เนี่ย อ่าเขามีคุ้มกันความเสียหาย สอง turn ด้วยนะครับ ตอนเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนเพลตันนะครับ แน่นอนเพลตันนี่เป็นตัวที่ป่วนเราตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราตีเนี่ยเขาจะมีสะท้อน อ่า มีสะท้อนมีลดเลือดนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ถึกพอสมควรนะสำหรับเพลตัน วานิซ่าไม่ต้องสืบนะครับ วานิซ่ามีทั้งเพิ่ม cooldown นะครับ มีทั้งหิน อ่า ส่วนเดซี่เนี่ย ก็มี อ่า ตีเป้าเดี่ยวกับขจัด buff เรานะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ครบครัน ป้องกันในเรื่อง อ่า อะไรนะ เรื่องซอมบี้อมตะของเราได้ดีนะครับผม โอเค เราช่างมันแล้วกันเนาะ เราไปดูดีกว่านะครับ ว่าเราจะใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า ตัวละครนะครับที่ผมจะใช้นะครับ ตัวแรกนะครับ ลีน่านะครับ อ่า ลีน่าเนี่ยผมใส่เป็นฮิวนะ เซตฮิวเลยนะครับผม ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าแหวนลีน่าเนี่ยเป็นแหวนตายเกิดหรือเปล่านะครับ แต่ก็คร่าวๆก็ใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับเมลคีนะครับ เมลคีผมใส่เป็นเซตบล็อกนะครับผม อ่า ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ ทำถึกๆไว้นะครับผม นี่ บล็อกร้อยนะครับ คิริเอลนะครับ คิริเอลเนี่ยผมจะใส่เป็น อ่าเน้นความเร็วแล้วก็เน้นอัตรา critical อะไรแบบนี้นะครับ คือเราต้องการให้คิริเอลเนี่ย มาช่วยทำ ซี ซี แล้วก็ทำ damage อีกอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็มียอนฮีนะครับยอนฮีแน่นอนเป็นตัว damage นะครับนี่เราต้องการ skill damage ของยอนฮีแล้วก็การตีธรรมดาที่มีโอกาสติดหลับนะครับ skill หย่อนลูกชิ้นก็มีโอกาสติดหลับนะแต่ว่าพระเอกของเราจริงๆนะครับพระเอกที่แท้จริงของเรา นั่นก็คือน็อกซ์นั่นเองนะครับผมน็อกเนี่ยผมน่าจะใส่แหวนเดทไม่ก็ใส่แหวนตายเกิดไว้นะครับ เออนี่ผมเว้นว่างไว้เพราะว่ามันใส่ของแบบนี้อยู่เนาะ ก็ใส่ผลเข้าเป้าร้อยนะครับแล้วก็ต้านทานหนึ่งร้อยนะครับ น็อกเนี่ยเราจะเอามากางโล่นะครับเพื่อ อ่าให้มันยั่วยุเนาะถ้าใครไม่มีน็อกเนี่ยผมมองว่า อ่า มันยากนิดนึงอะ่ะใช้ลีก็ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใช้เป็นพวกแบบเอ่ออะไรนะเฮเลเนียเออ เฮเบเนียหรือเอ๊ะเฮเลเนียหรือเฮเบเนียวะน่าจะเฮเลเนียนะครับที่เป็นตัวเวทอ่ะเออนั่นแหละที่เป็นตัว ตัวน้อยๆที่ไว้กลางโล่และยั่วยุนะครับอาจจะต้องไปใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับถ้าเล่นทีมแบบผมนะถ้าคุณไม่มีลินหรือว่าไม่มีจูริอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณมีลินก็เอาลินมาแทนตัวใดสักตัวหนึ่งผมว่าน่าจะสบายนะครับ ผมพยายามที่จะไม่ใช้ลิน แล้วก็ไม่ใช้จูรินะแต่ว่ายอนฮีผมมันก็อ่อนแอซะเหลือเกินนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับชั้นสองร้อยเก้าสิบแปดนะครับว่าเราเล่นยังไงนะครับ
ขึ้นเกมกันครับ
มาครับชั้นสองร้อยเก้าสิบแปดนะครับ มีมีกระตุกนิดหน่อยนะ <laughs> โอเค ชานเชลเลอร์เขาจะสับมานะครับไม่เป็นไรครับ เวลคีเราครับเปิดก่อนเลยนะครับ ทำให้เขา stun นะครับพยายามทำให้เขา ซี ซี บ่อยที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้นะครับผม ให้เยอะที่สุดด้วยนะครับไม่งั้นเราเล่นเล่นลำบากนะครับอ่าอันนี้ผมเอาคิริเอลยิงเลยนะครับเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ คิริเอลถ้าเขายิงตายเขาจะยิงเบิ้ลนะครับ ข้อดีของคิริเอลคือตรงนี้แหละนะแต่ถ้าลินเนี่ยถ้าฆ่าคนตายมันจะเบิ้ลได้อีกเหมือนกัน เขาเรียกมันจะไม่ได้เบิ้ลดิมันจะกดต่อได้นะครับสำหรับลิน ชั้นสามร้อยผมยังไม่สัญญานะว่าจะรอดไหมนะครับผมยังพยายามอยู่ มันมันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ต้องรีบเล่นน่ะเออค่อยๆไปนะครับ อ่านี่อันนี้โดนโยนใส่ไม่เป็นไรนะครับนี่ผมเอาน็อกนะครับมาโยนเดทเลย ปาบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ติดอ่าเพลตันนะครับแล้วก็ติดวาเนซ่านะครับ อ่าเราจะเอา อ่าคิริเอลนะครับทำซีซีไปเรียบร้อยนะครับ ติดอ่าออลลี่นะครับทำให้เขาล้างไม่ได้นะ อ่าตอนนี้เริ่มอันตรายแล้วนะครับผมเลยเอาน็อกนะครับกลางโล่ไปเลย กลางโล่ไปก่อนกลางโล่ไปเลยเลยวะ โดนขจัด buff มาครับ ไม่เป็นไรครับ ชิวๆครับ อ่ะแล้วนี้ฮิวซะหน่อยนะครับผม อ่านี่ครับยอนฮีตีธรรมดานี่คือดีมากนะ เพราะใส่เซตคิไว้นะครับ อ่านี่ก็คิริเอลครับ ยิงไปเลยครับไปย่างหนึ่งตัว ไปย่างอีกหนึ่งตัวนะครับผม โอ้โห สุดยอดนะคิริเอลนี่ยิงสะใจมากนะครับ
จบที่ข้ามองเห็น
เหลือแค่สองตัวแล้วนะครับ แล้วก็ยอนฮียังอยู่นะครับ ก็จะใช้ยอนฮีนั่นแหละ โยนไป อ่า เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ออลลี่แล้วนะครับ
อย่างสง่างาม
อ่า มาลบ buff นะครับ เฉยๆนะออลลี่ ปล่อยตีธรรมดาเลยครับอันนี้ อุ้ย ลืมกดปิด skill อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ มาถึงรับเริ่ม wave สองเราก็เปิดด้วยโควิดเลยนะครับ ไหนๆก็ลืมแล้วนะฮะ อ่ะ ติดโควิดกันละนาวนะครับ ผมก็จะเอาคิริเอลนะครับ ทำซีซีก่อน อ่ะ เอาน็อกโยนก่อนเว้ย มันหลายใจอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห น็อกโยนสามเป้านะครับ ติดสามตัวนะครับ นี่แหละ มันต้องพึ่งอย่างนี้แหละนะครับ ผมไม่อยากจะบอกเลยนะว่าน็อกอ่ะ ติดเดทดีกว่าคิดนะครับผม ถ้าถ้าเราไม่ได้ up skill หรือไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าคิดมัน up skill มันจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ อีกอย่างคือน็อกเนี่ย ถ้าเรากางโล่อะ นอกจากจะยั่วยุแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามสามารถโดนซีซีง่ายขึ้นด้วยนะ เออ โอกาสโดนซีซีฝั่งตรงข้ามเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเรากางโล่นะ อ่า จังหวะนี้นะครับ โดน damage มาชุดใหญ่นะครับ อุ้ย เลยต้องฮิวซะหน่อยนะครับผม โอ้ ไม่ทันนะ ยอนฮีตายไปก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีคิริเอลอยู่นะครับ เลือดยังแน่นๆอยู่ สำหรับคิริเอลนะครับ อ่า ผมก็จะยิงเลยนะครับ โอ้โห ไปยิงออลี่นะ สวยงามนะครับ แต่ว่าออลี่เขายังมีเกาะที่มหาศาลอยู่นะครับผม อ่า อันนี้เขาเพิ่ม cooldown มานะครับ ไม่โดนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ชันเชลเลอร์ตายไปนะครับ อันนี้แปะมึนนะครับ อ่า เพลตันตายนะครับ เหลือออลี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะแปะเดทนะครับ เมื่อกี้ออลี่เขาล้าง อ่า ล้างเดทไปนะ ซึ่งเราก็เลยแปะซ้ำนะครับ อ่า แล้วก็แปะโควิดซ้ำนะครับผม อือ โอ้ย
ปล่อยให้หลุดมือไปหรอกนะ
โดนตีนะครับ ดีนะใส่แหวนอมตะไว้นะครับ อ่า เราไม่รู้จะกด skill อะไรนะครับ มันไม่เหลืออะไรแล้วนะ เราก็จำเป็นต้องกดนะครับ โอ้โห โดนโยนมาใส่นะครับ ดีนะมันไม่โยนใส่ตัวอื่นนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เรากางโล่ปกป้องเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ อ่า คิริเอลไม่รอดนะครับ
กับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
ไม่มีใครรอดนะครับ มีแต่ลีน่านะครับที่รอด
กลมกลืน
เดทนะครับ เดทตายครับ แล้วก็เดทตายอีกตัวนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ วาเนสซ่านะครับ เราก็จัดการไป ประมาณนี้นะครับสำหรับ สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็พึ่ง อ่า เดทสักหน่อยนะครับผมถึงจะเล่นง่ายขึ้นเนาะ ตอนแรกเนี่ย ผมไม่พึ่งเดทไม่อะไรนะ พยายามจะลุยแบบดิบๆนะครับ ผมก็ไม่สามารถพอนะครับ ที่ลุยแบบดิบๆได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับชั้น สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า กันต่อนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝาก GasTopUp นะครับ ก็ใครสนใจเติม Prism นะครับ ก็ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ